ถ้าเกิดถามว่าของแต่งรวมๆกันแล้วเท่าไหร่ น่าจะประมาณสัก แสนกว่าบาท ทะลุค่าตัวรถอะแน่นอน คอนเซปต์ของรถคันนี้มันมาจากรถสปอร์ตเป็นได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นการตกแต่งมันก็จะต้อง แน่น Full Option เล่นที่ โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์คันแรกของผมนะครับปีหกสิบเก้าคันนี้เนี่ยมันเป็นรถตัวใหม่ล่าสุดเลยต้องบอกว่าน่าจะเป็นคันแรกๆของประเทศเลยนะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่า คันนี้จะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับไปดูกันครับป่ะ แล้ววันนี้นะครับเราออกมาถ่ายนอกสถานที่นะครับอันนี้จะเป็น อีกโรงงานหนึ่งซึ่งเป็นโรงงานของลูกพี่ใหญ่ผมเองนะครับเป็นคอยเป็น background ให้ผมตลอดคือรถจากร้านลิขิตหลายๆคันเนี่ยต้องบอกเลยว่าผ่านมือของพี่คนนี้นะครับเขาชื่อพี่หยกเป็นคอยช่วยในเรื่องของการปั้นงานต่างๆให้กับผมนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับตอนแรกเนี่ยผมกะว่ารถเสร็จแล้วจะค่อยทำคลิปใช่ไหมแต่ทีเนี้ยพอ ในระหว่างทางเวลาเราทำงานไปเรื่อยๆเฮ้ยเราน่าจะทำคลิปเพื่อนๆจะได้เห็นไปพร้อมๆกันเลยว่าเวลาเราทำรถอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้างค่อยๆดูไปพร้อมๆกันครับไป พาไปดูรถเลย แล้วรถที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้นะครับก็คือ Honda UC3 ครับผม เสียดายนะตอนแรกอ่ะผมไม่ได้ทำคลิปตอน ตอนรถยังเป็นคันอยู่อ่ะ พอ ถอดออกไปแล้ว เพิ่งจะนึกได้ว่าเอ้ยทำ YouTube หน่อยดีกว่าตอนนี้เราทำมาประมาณ สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคืออะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าพร้อมแล้วล่ะเหลือประกอบติดตั้งเข้าไปนะครับนี่ภายในของ ยู ซี สาม คันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากค่าย Honda แล้วก็ตัวคอนเซปต์ของรถคันนี้มันมาจากรถสปอร์ตเป็นได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถยนต์นะครับเพราะฉะนั้นการตกแต่งมันก็จะต้อง แน่น Full Option เล่นที่ Aero Part เยอะหน่อยคันนี้ ตอนนี้เราก็ fitting ขึ้นอยู่เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูชุดสีกันก่อนตอนนี้ชุดสีเสร็จแล้วแล้วก็มีงานคาร์บอนด้วยไปครับ และนี่ก็เป็นงานของ fairing นะครับก็จะเป็นการทำสี ทู เค คาดลายนะครับที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นคาดลายดำแดงใช่ไหมแล้วก็บางชิ้นก็จะเป็นงานสร้างขึ้นมาใหม่นะครับอย่างเช่นชิ้นนี้ยังไม่บอกหรอกว่าเป็นชิ้นอะไรให้ดูเฉยๆนี่ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบในเรื่องของคาร์บอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็บางอย่างเนี่ยเราต้องการโชว์คาร์บอนแค่นิดหน่อยแล้วก็ต้องการเอาสีกบทับให้ตัวสีรถมันดูเต็มมากขึ้นนะครับก็เลยจะโชว์แค่เล็กๆน้อยๆแต่ detail เนี่ยเราพยายามเก็บสุดให้อยู่แล้วอย่างนี้เป็นทำเป็นลายลูกศรด้วยเห็นป่ะให้มันเป็นแค่คันเดียวเนี่ยแล้วตรงนี้ก็เว้นกั้นลายโชว์นิดๆหน่อยๆแล้วก็เนี่ยอย่างพวก ชิ้นอก อันนี้คือเป็นชิ้นใต้ท้องรถนะเราก็พยายามเก็บงานให้เต็มที่เลยเห็นป่ะขึ้นงานคาร์บอนโอ้โหไหลลามมานี่เลย ก็พยายามเก็บงานโชว์งานให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเอาให้ดูในส่วนของชิ้นหน้าหน่อย รถไฟฟ้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นที่ชาร์จนะนี่เราตัดเดินลายอย่างนี้ให้เพื่อนๆอาจจะยังมองภาพไม่ออกเนาะเพราะว่ารถไฟฟ้ามันก็ยังใหม่สำหรับบ้านเราอยู่เดี๋ยวหน้าตาเราจะไปเห็นอีกทีหนึ่งตอนประกอบกันนะครับอันนี้ก็เลยเอามาให้ดูคร่าวๆ ในส่วนของชุดสี แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่วันนี้เราจะพอจะให้ดูได้ก็จะเป็นงานคาร์บอนไฟเบอร์นะครับอันนี้จะเป็นชิ้นงานเดิมทั้งหมดเลยจะเอาไปหุ้มคาร์บอนมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่างอันนี้เป็นครอบแฮนด์เราก็มีการปาดโชว์เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งปั๊มเข้าไป แล้วก็ผ้า เราก็ใช้เป็นการ ใช้เป็นลายลูกศรนะเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นมาอย่างนี้ อ่า เป็นการโชว์ผลงาน มี detail อื่นๆอีกไหมไหนดูสินี่อีกอย่างหนึ่งอยากจะโชว์มากชิ้นนี้มันเป็นเขาเรียกว่า Aero Disc ทุกคนนี่ Aero Disc เนี่ยเบามากนะเพราะว่ามันเป็นงาน คาร์บอนแท้ งานเบามาก เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกับรถนะครับเดี๋ยวงานที่พอจะให้ดูได้อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของชุดล้อเนาะ ชุดล้อนี้เราจะใช้เป็นล้อเดิมทำสี ทู เค นะครับแล้วก็รัดด้วยยาง Bridgestone บี ที หกศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ ล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยไม่เหมือนกันนะเนี่ยเห็นปะ ทำสีให้มันสลับกันให้มันดูแปลกตานิดนึง ติดตั้งอะไรอื่นๆไปก่อนเลยแล้วกันแล้วเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าจบออกมาหน้าตาเป็นยังไงอะกับ Honda UC3 by Likitracing ครับ ผ่านไปแล้วครับกับเวลา สาม อาทิตย์นะครับสำหรับ Honda UC3 คันนี้ ตอนนี้ก็ แต่งออกมาเสร็จเอามาให้เพื่อนๆชมนะครับ กับโปรเจกต์รถสไตล์สปอร์ตดำตัดแดงแบบนี้นะครับ ร้อนแรงตั้งแต่หัวจดท้ายเลยคันนี้ พามาดูไฮไลท์ของเด็ดๆของรถคันนี้กันก่อนดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันดับแรกนะครับ ผมสร้างชิวตัวนี้ขึ้นมาใหม่เป็นชิวอะคริลิกใสนะครับ สีแดงสามารถมองทะลุเข้าไปมองเห็นคาร์บอนข้างในชัดเจนนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้างหน้าเนี่ยมันจะมีฝาปลั๊กไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีการเดินเส้นสีแดงให้โลโก้ตรงนี้ดูเด่นมากขึ้น แล้วก็เพิ่ม ในส่วนของขนาดเข้าไปนะครับ ขนาดเป็นงาน aero part แบบนี้นะครับ เป็นรับลมรับลมรถจะได้แรงๆขึ้นอ่าขึ้นมาเนี่ยจริงๆอ่ะชิ้นงานนี้มันเป็นชิ้นงานคาร์บอนนะ แต่ว่าเราทำเป็นสีแดง แต่ผมเดินเส้นเล็กๆให้ดูนะครับ ว่ามันข้างในมันเป็นคาร์บอนแบบนี้ เป็นงานซ่อน แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยสำหรับ Honda UC3 เนี่ย ตรงนี้มันโล่งใช่ไหมครับ มันไม่มีท่อ มันไม่มีสวิงอาร์มมันไม่มีโช้คหลัง มันก็จะเห็นล้อเต็มๆเลย เพราะฉะนั้นผมก็ทำ aero disc ล้อหลังขึ้นมานะครับ เพื่อให้ล้อมันดูเต็มมากขึ้น ข้างหน้าก็เหมือนกัน โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย เราจะมองรถ Honda เนี่ยฝั่งซ้ายสวยกว่าฝั่งขวา เพราะว่าอะไร เพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันมีดิสเบรกใช่ไหมครับ แล้วฝั่งขวาเนี่ยปกติแล้วมันจะไม่มีอะไร มันก็จะโล่งๆเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำเป็น aero disc ขึ้นมาทั้งหน้าและหลังเลย ทีนี้ฝั่งขวาก็ดูเต็ม ฝั่งซ้ายก็ดูเต็มนะครับ อ่ะ เท่านั้นยังไม่พอ คราวนี้ตัวผมเนี่ยน้ำหนักหนึ่งร้อยโลใช่ไหมครับ จะให้ความสำคัญกับท่านั่งมากๆ โดยเบาะของ UC3 ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าของเดิมอ่ะมันนั่งดีอยู่แล้ว ผมชอบอยู่แล้ว ผมไม่ได้ปรับเปลี่ยนทรงเบาะเลยนะ เพียงแค่เอาเบาะไปหุ้มผ้า Alcantara ขึ้นมาใหม่เท่านั้นเอง แล้วก็ในส่วนของครอบท้ายเบาะเนี่ย ผมทำเป็นชิ้นงานคาร์บอน มาครอบทับเบาะเดิม สวยไหม สวยนะตัวนี้ แต่ว่าปัญหามันคืออย่างนี้ เวลาเราทำเป็นครอบเบาะมาแล้วเนี่ย จับหลังเดิมมันเล็กไปนิดนึง มันอันเล็กไปหน่อยนึง พอมันใส่ไปแล้วมันไม่สวย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องถอดจับหลังเดิมโยนทิ้งไปเลยอ่าแล้วก็สร้างเป็นสปอยเลอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วสปอยเลอร์เนี่ย กับครอบเบาะเนี่ยผมว่าตำแหน่งมันพอดีกันมากๆ ข้างหลังเชิดไปทางด้านหลังนิดนึงสำหรับขาจับตัวนี้ ทรงสวยครับ ถูกใจถูกใจตัวนี้ แล้วก็เวลาทำสปอยเลอร์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยกับรถคอนเซปต์แบบเนี้ยมันดูออกแนวแบบการ์ตูนดีอะ มันดูเป็นเหมือนรถของเล่นอะอันนี้เป็นดีไซน์ที่ชอบมากๆนะครับไฮไลท์ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูของแต่งส่วนอื่นๆกันบ้างสำหรับของแต่งส่วนอื่นๆเนี่ยก็ต้องบอกว่ารถไฟฟ้าหรือว่ารถน้ำมันเนี่ยมันก็แต่งคล้ายๆกันเพียงแค่เครื่องยนต์มันแตกต่างกันเท่านั้นเองครับคอนเซปต์ของแต่งคันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเดิมเลยตามสไตล์ร้าน Likitracing ชุดครอบแฮนด์ชุดครอบเรือนไมล์จับหุ้มคาร์บอนนะครับตัดด้วยครอบแฮนด์กลางสีแดงนะครับ สีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ทำการติดตั้งปั๊มเบรกเข้าไปปั๊มบนเนี่ยผมเลือกใช้เป็นปั๊มบนอิตาลีปั๊มบนเนี่ยผมติดตั้งเป็นปั๊ม Brembo อิตาลีเข้าไปนะครับข้างขวาเลือกใช้เป็นเบอร์สิบห้าเปลี่ยนเป็นก้านแต่งของโคเคนด้วย ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยผมเลือกใช้เป็นมือคลัตช์ ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นก้านแต่งโคเคนเช่นกันสายเบรกหลังต้องเปลี่ยนนะครับให้สายมีความยาวมากยิ่งขึ้นมันจะได้ใช้งานได้ดีแล้วก็ชุดบนเนี่ยปลอกมือก็ใช้เป็นโดมิโนนะครับดำตัดแดงติดตั้งกระจกปลายแฮนด์พร้อมใช้งาน แล้วก็พวกงาน ซี เอ็น ซี เราถอดกระจกเดิมออกแล้วก็ปิดรูแล้วก็พวกฝากระปุกงาน ซี เอ็น ซี เนี่ยใช้เป็น two-tone ดำแดงหมดเลยของคามุอิอ่าไหลลงมาข้างหน้านะครับก็มีการโหลดหน้า หนึ่งจุดห้า นิ้วแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระบอกโช้คแต่งของ จี ที อาร์ เอส ครับ ล้อเนี่ยเป็นล้อเดิมติดตั้งกับ Aero Disc รัดด้วยยาง Bridgestone บี ที หกศูนย์หนึ่ง นะครับไซส์เท่าเดิมเลย หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ขอบ สิบสอง ล้อหน้าครับแล้วก็ยางหลังใช้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบทับแปดสิบ ขอบ สิบสอง ในส่วนของระบบเบรกล่างวันนี้เลือกใช้เป็น Brembo ปักข้างสอง pot นะครับเป็นดำแดงจับคู่กับจานคามุอิ วี เก้า แล้วก็ fitting เดินหัวสายถักเป็นคามุอิเช่นกันนะครับคุมโทนสีดำแดงทั้งคัน แล้วก็พวกแกนล้อบูทล้อเนี่ยเก็บด้วยงานสแตนเลสทั้งหมดเลย พวกคอนโซลกลางข้างในก็ปูเป็นงานคาร์บอนทั้งหมดพื้นวางเท้า เอช ทู ซี นะครับแล้วก็พวกตะขอ เอช ทู ซี พักเท้าคอนโซล เอช ทู ซี นี่งานปูคาร์บอนนี่ผมปูถึงชิ้นนี้เลยนะชิ้นล่างสุดเลย ใต้ท้องก็ยังปูอ่ะ เอาดิคันนี้แน่นสุดๆอ่ะ อ่ะเมื่อกี้พาดูโช้คหน้าแล้วพามาดูโช้คหลังกันบ้างนะครับสำหรับโช้คหลังวันนี้ไฮไลท์สุดๆเพราะว่าได้เป็น Profender Type โฟร์ ครับ Type โฟร์ ตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่ได้วางขายนะแต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดตัวพร้อมๆกับรถ Honda UC สาม คันนี้เลยครับ เป็นตัวสี่ทิศทางเลยมี High Speed Low Speed เพิ่มเข้ามานะครับไม่ใช่แค่ Compression อย่างเดียวแล้ว Preload ปรับได้เหมือนเดิม Rebound ปรับได้เหมือนเดิมครับแล้วก็ให้ดูดีไซน์งานของเขาซะก่อน ต้องบอกเลยว่าอลังการมากๆนะครับ อ่ะสำหรับ Honda UC3 ที่ผมแต่งไปก็มีประมาณนี้นะ ถ้าเกิดถามว่าของแต่งรวมๆกันแล้วเท่าไหร่ เท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะประมาณสัก แสนกว่าบาท ทะลุค่าตัวรถอะแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆอย่างนี้หน่อยแล้วกันครับ คันนี้ผมใช้เวลาทำประมาณสามอาทิตย์ครับ ก็ เหนื่อยมากๆ แต่พอเห็นรถออกมาก็ต้องบอกเลยว่าถูกอกถูกใจของผมมากๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ ผมอยากจะขอเพื่อนๆอย่างนี้ครับ ขอแค่คนละหนึ่งไลค์ก็พอครับ ช่วยกดเป็นกำลังใจ Subscribe ช่อง Likitracing ให้ผมหน่อยนะครับ เวลาผมมีโปรเจกต์ใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ดูติดตามชมก่อนใครแน่นอนครับ แล้วก็วันนี้ขอฝากเจ้า Honda UC3 คันนี้ด้วยนะครับ โปรเจกต์ by Likitracing ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเพื่อนๆ